สวัสดีค่ะ เปิ้ลพามาดูอาบิวนะคะ เอบิว บี บี วัน หรือ บี บี หนึ่ง ของเรานะคะ นี่เลยตากล้องมาดูนะคะ มีดอกแล้วปลูกตั้งแต่ช่วงกลางๆมีนานะคะ ตอนนี้ก็อายุเก้าเดือนกว่าๆเกือบสิบเดือนแล้วล่ะค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ บอกว่าหนึ่งปีได้กินไหม <laughs> ได้กินไปแล้วนะคะ ผลที่ห่อไว้ก็เก็บชิมไปแล้ว เดี๋ยวเดินไปดูทางนู้นนะคะ มันมีลูกที่ห่อไว้อยู่ค่ะ มาเลย นู่นยาวไปยันนู่นสุดสายตาเลยค่ะ สวยงามมากนะคะสำหรับคนที่มีร่องสวนนะ ถามเปิ้ลมาเยอะว่าปลูกอบิวได้ไหม ปลูกได้นะคะ ปลูกได้เลย เดี๋ยวแนะนำให้นะคะ นี่ ทำทำเห็นไหมคะ ต้นนี้ นี่คุณตากล้องมาดูค่ะ สวยแล้วก็ติดลูกแล้วด้วย นี่เห็นไหม มาดูทางนี้เลยค่ะ นี่เราห่อไว้แล้วนะคะ เอบิวอะบิวผลไม้ทองคำนะคะ สายพันธุ์ บี บี วัน หรือ บี บี หนึ่ง นั่นเองนะคะ ติดดกติดง่าย แล้วก็ผลใหญ่เนื้อแน่นนะคะ ยางเนี่ยน้อยจนแทบไม่มีเลยนะคะ ต้นแม่พันธุ์อายุ เจ็ดถึงแปด ปีตอนนี้ไม่มียางเลยนะคะ คือดีมากๆ คือเลิศมากๆ น่าปลูกมากๆนะคะ อันนี้จะบอกว่ามีคนถามมาเยอะนะคะสำหรับ บี บี วัน นะคะ ลักษณะใบของ บี บี วัน จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ตรงมี่อ่ะใบจะอีกแบบนึงนะ เดี๋ยวเปิ้ลจะทำคลิปให้ดูอีกคลิปนึงนะคะ ว่าตรงมี่กับ บี บี วัน เนี่ยมันต่างกันยังไงตรงไหน แต่บอกเลยนะคะว่ามันเป็นคนละพันธุ์กันนะคะ ลูกค้าถามเปิ้ลเข้ามาเยอะเลย เปิ้ลก็ขอตอบในในคลิปนี้เลยแล้วกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวดูตรงนี้อีกค่ะ ตรงนี้ก็ติดลูกนะคะ นี่ อันนี้ต้นเล็กมากนะคะ แต่ก็แต่ก็ติดแล้วนะคะ นี่เห็นไหม คนที่ดูแลดีๆนะคะ แปดถึงหนึ่งปีเนี่ย ได้กินแน่นอน นู่นยาวไปนู่นเลยค่ะ คุณตากล้องเดินมาอีกนิดนึงก็ได้ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เห็นไหม ส่องยาวไปนู่นเลยค่ะ หกร้อยต้นนะคะ แปลงนี้ทำผลผลิตนะคะ ตอนนี้ห้างจองไว้แล้วนะ ลูกมันนะคะ เขาบอกชิมมาแล้วหลายๆพันเลย แต่ว่าสรุปตัดสินใจสั่งซื้อ บี บี วัน นะคะ เพราะว่าเนื้อแน่นนะคะ เก็บได้นาน เนี่ยสำคัญเลย เก็บได้นาน คือไปวางเชลฟ์วางตามห้าง หรือวางตามท็อปต่างๆเนี่ย อยู่ได้หลายวัน คือผลสดนะคะ เก็บสดๆเลยอ่ะ จากต้นเนี่ย วางเชลฟ์ไว้ได้เป็นสิบสิบวันเลยค่ะ ไม่ ไม่ต้องแบบว่ากังวลเลย เรื่องผลจะสุกจะเน่าจะเสียนะคะ คือถ้าแช่ตู้เย็นนี่เปิ้ลเคยละหนึ่งเดือน โอเคมากๆ คือหวานขึ้นมากๆนะคะ กลิ่นหอม เก็บวันแรกจะคล้ายๆกลิ่นตาลกลิ่นมะพร้าวนะคะกลิ่นนมข้นหวาน วันที่สองจะคล้ายน้อยหน่าคล้ายเอ่อมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ นี่เลยกลิ่นประมาณนี้เลยนะคะ บางคนก็จะได้กลิ่นไปหลากหลายนะคะ เพราะว่าผลไม้ชนิดนี้ <laughs> กลิ่นค่อนข้างจะละมุนมากนะคะ ก็ ฝากติดตามเนาะ <laughs> ฝากติดตามเปิ้ลไว้นะคะ เดี๋ยวมีอะไรเปิ้ลจะถ่ายให้ชมอีกนะคะ ห้ามหนีกันไปไหนเลยนะคะ
เดี๋ยวขอถามหนะครับ